สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ทักทายกันพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตาม ซอยเบิ่งซอยแชร์ กดไลค์กดแชร์ ทุกคลิปทุกโพสต์นะคะ บ่ว่าจะเป็นไผอยู่ไส ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงการหมอลำ มีหยังมาคุยกันพี่น้อง มีหยังก็เว้าสู่กันฟังคือว่าเนาะ เว้าเรื่องไปต่อบ่ไปต่อ อีกจักคลิปแล้วกันพี่น้อง มื้อวานก็เว้าอยู่เบิดมื้อ เพราะว่ากำลังเป็นกระแส โดยเฉพาะวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นกะมีศิลปินเนาะที่อยู่ในสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพง ออกมาเคลื่อนไหว ออกมาโพสต์บอกกล่าวกับ FC พ่อๆ แม่ๆ FC ต่างๆ ว่าผมบ่ได้ไปต่อแล้วเด้อนะคะ โน่นนั่นนี่แม่นบ่ ก็มีอย่างเช่น พระเอกไดมอนด์เนาะ น้องไดมอนด์ ฤทธิไกร ระน้อยกาฬสินธุ์ เอกอภิวัฒน์ ต้นน้ำ น้องโลโก้ น้องปลาย ล่าสุดรู้สึกว่าจะมีน้องชมพู่นะคะพี่น้อง ก็เป็นศิลปินที่เพิ่นบ่ได้ไปต่อกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลหน้านะคะ ก็มีการเคลื่อนไหวแน่นอนพี่น้อง เมื่อเพิ่นโพสต์เคลื่อนไหวบอกกล่าว FC แบบนี้เนาะ ก็มีคนเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นต่างๆ นานานะคะพี่น้อง เป็นหยังคือบ่ได้ไป เกิดหยังขึ้นโน่นนั่นนี่ แม่นบ่ ไปไสก็สิตามไปคือเก่า อีหยังเติมแฮงใจให้กัน เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แต่เว้าแล้วก็เว้าอีกนะคะพี่น้อง คือเป็นเรื่องปกติอีหลีเด้ค่ะ กับวงการหมอลำพี่น้อง ก็จะมีคนไปต่อบ่ไปต่อ หรือว่าทางวงเพิ่นบ่ให้ไปต่อเนี่ย มีอยู่มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ แต่ว่าก็อาจจะบ่ได้โพสต์ออกมาให้เฮาได้เห็นได้ฮู้ คือซุมื้อนี้เนาะ เพราะว่าซุมื้อนี้เป็นยุคโซเชียล ผู้ใดเคลื่อนไหวหยังเฮ็ดหยังก็ฮู้เบิดหั้นนะ คือแต่กี้แต่ก่อนมันบ่มีโซเชียลแบบนี้ เพิ่นไปกะเงียบไปกะหายไปจั่งซี้แม่นบ่พี่น้อง แต่ว่านี่กะจะไปก็ต้องโพสต์บอก โพสต์บอกกล่าวโน่นนั่นนี่ ก็เลยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์พี่น้อง เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ แต่ส่วนหลายก็ไปเติมกำลังใจให้กันพี่น้อง ไปเติมกำลังใจให้กัน ทั้งผู้ที่ไปต่อบ่ได้ไปต่อ หรือว่าถ้าเป็นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เพิ่นมีมติของทีมผู้บริหารเพิ่นจั่งซี้เนาะ ก็มีทั้งเติมกำลังใจให้ทีมผู้บริหาร เติมกำลังใจให้สำหรับคนผู้บ่ได้ไปต่อ แม่นบ่พี่น้อง มาเบิ่งเรื่องกำลังใจพี่น้อง เอา ขออนุญาตเว้าเรื่องนี้ เรื่องระน้อยกาฬสินธุ์ลำเพลินนะคะพี่น้อง ก็คือหลังจากเพิ่นโพสต์ออกมาเนาะ ว่าเพิ่นบ่ได้ไปต่อกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็จะมีเอื้อยอ้ายน้องนุ่งในวงการและ FC เข้ามาเติมแฮงใจเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ รวมไปถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งกะเข้ามาแสดงความคิดเห็นอยู่ใต้โพสต์ของอาระน้อยคือกัน อีหล่าอุ๋งอิ๋งคอมเมนต์ว่า คิดถึงอาระแท้ ว่าซั่นนะคะ จนอาระน้อยได้เอาคอมเมนต์นั่นล่ะพี่น้อง แคปเอาคอมเมนต์นั่นขึ้นมาโพสต์เลยทีเดียวนะคะพี่น้องคะ อาระน้อยได้แคปเอาคอมเมนต์นั่นขึ้นมาโพสต์ว่า ฮักหล่าเด้อ เอฟซีหล่านำ อบอุ่นเสมอทุกครั้งที่ได้เจอหน้าเวที เพิ่นว่านะคะ แฮชแท็ก อุ๋งอิ๋งแม่ทัพหญิงผู้เกรียงไกรของบ้านสาวน้อย สาวน้อยเฮาเด้อหล่า เพิ่นว่านะคะ ก็มีเอฟซีไปร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นกำลังใจแบบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ หลายคนก็บอกว่า ใจหายว่าซั่นเนาะ หลายคนยังบอกว่าเป็นเพียงฉากหนึ่งในภาพยนตร์ เพิ่นว่านะคะ <laughs> หลายคนก็บอกเสียใจ อีหล่า อีหล่าสิเป็นจั่งใดเนาะ เพิ่นว่าเป็นกำลังใจ ส่วนหลายก็เป็นกำลังใจพี่น้อง ล่าสุดอีหล่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง นี่ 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 ล่าสุดอีหล่าโทรมาหาอาระน้อย ชวนไปงานวันเกิดพี่น้อง นี่ ระน้อยกาฬสินธุ์นี่เพิ่นเอาแคปการคุยวิดีโอคอลเนาะ มีแม่หน่อย มีอีหล่าอุ๋งอิ๋ง มีอาระน้อยค่ะ เพิ่นคุยกัน โทรมาชวนไปงานวันเกิดพะนะ 13 ว่าซั่นพี่น้อง แล้วเอฟซีว่าจั่งใดว่าตอนนี้ อู้ย ตาฮัก ตาฮักนะคะ มีชูสองนิ้วสู้ๆ มานำนะคะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะ เอ้ย ตาฮักหลาย นี่เขาเอิ้นว่ากำลังใจพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กัน หลายคนก็เชียร์เลยค่ะพี่น้อง เชียร์ให้อาระน้อยไปงานวันเกิดอีหล่า ไป ไปจ้าอาระ ว่าซั่น อาระไปงานวันเกิดอีหล่าเด้อจ้า อีหล่าคิดฮอดอาระ เพิ่นว่า ต้องมานะครับ แล้วเจอกัน เพิ่นว่านะคะ <laughs> แล้วเจอกัน ว่าซั่น เนี่ย เห็นภาพแล้วน้ำตาแตกเลย ว่าซั่นเนาะ ไปหาอีหล่าเด้อจ้า อาระของอีหล่า เพิ่นว่านะคะ อีหล่าจัดที่โรงเรียน สถานที่กว้าง มีที่จอดรถสะดวกจ้ะ แม่นบ่คะ แล้วเพิ่นก็บอกว่า นางรักอาระ อาระต้องไป หล่าบอกแล้ว ว่าซั่นเนาะ นี่ล่ะพี่น้องคะ นี่น่ารักเสมอ อาระกับหลานสาว เนี่ย รักอาระของอีหล่า ว่าซั่นนะคะ รักรักอาระของอีหล่า แม่ละติดหูคำว่าอาระบ่สนใจหล่า ว่าซั่น <laughs> นี่น้องน่ารักค่ะ ไปงานวันเกิดน้องนะคะ เพิ่นว่าเนาะ อาระต้องสนใจหล่าแล้วเด้อจ้ะงานนี้ ว่าซั่น ไปไปจ้ะอาระ เพิ่นว่าเนาะ รักรักรัก กำลังใจค่ะ ต้องไปเด้อ เพิ่นว่าเนาะ ไปนะ ไปเด้อ เพิ่นว่า อย่าให้คนคอยต้องผิดหวัง เพิ่นว่า ไปหาอีหล่าแหน่ น้องคิดถึงค่ะ ว่าซั่นนะคะ อาระต้องไปนะ สู้ๆ อาระ กำลังใจครับ เพิ่นว่า ไปไปอาระ ว่าซั่นเนาะ ก็มีแต่คนเชียร์ให้ไปงานวันคล้ายวันเกิดของอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้อง 13 กรกฎาคมนะคะ พี่น้องค่ะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะ ซึ่งหลายคนก็เตรียมว่าจะไปแฮปปี้เบิร์ธเดย์อีหล่าอุ๋งอิ๋งคือกัน คือว่านะคะ กะงานนี้อีหล่ากับแม่น้อยโทรไปชวนอาระ มาถ่าลุ้นเบิ่งพี่น้องว่าอาระจะไปบ่นะคะ <laughs> อาระจะไปบ่ว่าซั่นเนาะ ก็จั่งลุ้นจั่งติดตาม แต่ก็อยากให้ไปนั่นล่ะพี่น้อง ก็อยากให้ไปคือว่าเนาะ ก็เป็นพี่เป็นน้อง เป็นความรู้สึกที่คิดฮอดคิดถึง อยู่ในวงการเดียวกัน ถึงแม้ว่าบ่ได้ไปสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำกัน ก็บ่แน่ดอกพี่น้องเอ๋ย คือฤดูกาลนี้บ่ได้ไป ฤดูกาลหน้า หรือว่าอนาคตมื้อข้างหน้า ก็อาจจะได้วนมาหากันคือเก่า หม่องนี้เฮาก็บ่ฮู้คือกันพี่น้อง หรือจั่งใดนั่นนะคะ ก็ยังเป็นพี่เป็นน้องในวงการเดียวกันคือเก่า เพราะฉะนั้นก็อยากให้ไปคือว่า หรือว่าพี่น้องว่าจั่งใด คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นมา แต่ว่าเห็นภาพนี้เนาะพี่น้อง เห็นภาพนี้ว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งแม่น้อยโทรมาชวนอาระไปงานวันคล้ายวันเกิดอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ เฮาก็ยิ้มเลยนะคะพี่น้อง <laughs> เฮาก็ยิ้มแม่นบ่คะ เป็นคือกันบ่ เอ้า แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ขอบคุณที่เป็นแฮงใจ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ